5 ร้านแนะนำอำเภอเมืองราชบุรีจะมีที่ไหนบ้างไปดูกัน ep 7 แล้วนะจ๊ะทุกคน ร้านแนะนำร้านที่ 1 นะคะ ร้านใหญ่นครพิงค์นะคะ ร้านนี้มีทั้งข้าวต้มข้าวสวยนะคะ สามารถสั่งได้ตามใจเลย เมนูที่ห้ามพลาดของเราที่เราชอบมากก็คือหนำเลี๊ยบหมูสับมาแล้วร้านนี้เขาจะใส่ตำลึงลงไปด้วยนะคะ โอ้โหอร่อย เราให้เป็นเมนูโปรดของเราเลยนะคะ แล้วก็เป็นต้มยำน้ำใสค่ะ ผัดคะแนงหมูกรอบ ลาบคั่วหมู ยำผักกาดดอง ปลาสามรส หมูผัดกะปิ กุ้งอบวุ้นเส้น และนี่คือรายการอาหารทั้งหมดที่เรากิน และร้านที่ 2 นะคะ คือร้านไก่ย่างเขาหลวงพิกัดอยู่ที่ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ ที่นี่เมนูเด็ดไปไหนไม่ได้เลยคือไก่ย่างค่ะทุกคนมาถึงต้องสั่งไก่ย่างนี่เต็มตู้เลย แล้วก็ถ้าใครอยากจะซื้อของกลับไปกินจุ๊บกินจิ๊บก็สามารถดูได้ในโซนนี้นะคะ มาแล้วค่ะ ส้มตำมาแล้วน้ำตก และที่ขาดไม่ได้ก็คือไก่ย่าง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 เนื้อนุ่มนะคะข้าวเหนียวต้องมาจ้ะต่อไปร้านต่อไปเลย
ร้านแนะนำร้านที่ 3 นะคะ ร้านคาวบอยคาเฟ่อยู่ติดกับถนนเพชรเกษมเลยค่ะ ทางเข้ากรุงเทพมหานครนะคะ อยู่ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีหลังร้านก็คือวิวสวยเลยค่ะและเมนูในวันนี้ก็คือเมนูโปรดของเราเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ยำวุ้นเส้นรวมมิตรทะเลอันนี้อร่อยมากหมุนได้ด้วยหมุนได้ด้วย
แกงส้มยอดมะพร้าว ส้มตำหอยแครง และห้ามพลาดกับผัดไทยเลิศ และหมูตุ๋นเธอ หมูตุ๋นเด็ด เปรี้ยวหวานสามรส ฉันแนะนำฝรั่งฝรั่งก็ชอบ
เฉาก๊วยลูกลานนะคะ ลอดช่องทรงเครื่องมีอะไรมั่ง ข้าวโพด มัน
น้ำแข็ง
มีน้ำแข็งด้วย
น้ำกะทิด้วย
ร้านแนะนำร้านที่ 4 นะคะ ร้านชิริวขนมโตเกียว ร้านนี้อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนวัดเขาวังค่ะ ร้านนี้คือคิวยาวมาก ใครรอไม่ไหว ก็ต้องรอค่ะ เพราะมันอร่อย อันนี้ก็คือสังขยาที่คุณลุงคุณป้าเขากวนเองนะคะ แล้วสีเนี่ยก็คือสีธรรมชาติ คุณลุงบอกว่ามีการตรวจสอบสีที่ร้านเขาแล้วนะคะ ผ่านได้มาตรฐานกินได้ไม่ต้องกลัวค่ะ แล้วก็เป็นสังขยาที่อร่อยจริงๆ เนี่ยค่ะ จากในคลิปก็คืออยู่ตรงข้ามโรงเรียนวัดเขาวังเลยตรงทางลงรถเลยนะคะ แบบนี้ คุณลุงเวลาทำคุณลุงก็จะมีการเคาะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะคะ เพลินฟังเพลินแล้วก็รอคิวไป แล้วก็เธอที่สำคัญนะ ร้านเนี้ยที่ต้องสั่งอีกอย่างหนึ่งก็คือแพนเค้กแพนเค้กดี นุ่มหอมเนยฉ่ำฉ่ำมากนะคะ อีกไส้ที่เราชอบก็คือไส้กรอกหมูหยอง อันนี้คือเลิศนะคะ ไส้กรอกอร่อย แล้วก็หมูหยองนัวเข้ากันคือดีมาก
30 ชิ้น 40 บาทนะ
อืม
แป้งดีกรอบนุ่ม
แม่งดีอ่ะ
แป้งหนอบกรอบ
ไส้กรอก2 บาท สังขยา 1 บาท
อันนี้คือไส้ครีม
ร้านแนะนำร้านที่ 5 นะคะ ร้าน bean ถั่วปั่นเพื่อสุขภาพค่ะ ร้านอยู่ใกล้ๆกับซันนี่ราชบุรีค่ะ ใครสนใจก็แวะไปทานได้นะคะ มีทั้งถั่วปั่นโกโก้ ถั่วปั่นกาแฟ มีโยเกิร์ตด้วย ก็จบไปแล้ว EP นี้นะคะ ใครสนใจอยากไปชิมร้านไหนก็ไปกันเลยค่ะ ไปอุดหนุนกันนะคะ ของอร่อยราชบุรีมีอีกเพียบ เจอกัน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ